พี่ปิน
สวัสดีครับ คุณม่อนและผู้ชมรายการครับ
ขออภัยพี่ปินโอ้ยเป็นหวัด
อ๋อ ครับ
ค่ะพี่ปินตลาดเป็นยังไงคะตอนนี้
เอาภาพรวมตลาดคงต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเอ่อมาในทิศทางที่คาดไว้ดีทีเดียวล่ะนะครับ เพราะจริงๆเอ่อเรามองว่าตลาดควรจะปรับขึ้นในวันนี้นะครับ จริงๆมันมันเริ่มสะท้อนมาที่โมเมนตัมภาคบ่ายเมื่อวานแล้วล่ะนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าดัชนีเนี่ยพออ่อนตัวลงไปเอ่อมันก็มีแรงรับนะครับ แล้วก็เกิดการรีในภาคบ่ายของเมื่อวานนะครับ ถามว่าวันนี้เป็นไงเราก็มองว่าน่าจะยังเป็นโมเมนตัมเชิงบวกที่ปรับขึ้นต่อนะครับ
พี่ปินว่ามองขึ้นต่อขนาดไหนคะ
เอ่อประเด็นก็คือว่าในแนวบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยนะครับ มันจะยังเป็นแนวที่มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกัน ตรงที่ว่าขาดปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามากระตุ้น ถ้ามีเนี่ยนะครับ คิดว่าพร้อมที่จะไปต่อได้อีกอย่างไม่ยากเย็นเลย ที่จะไปถึง เอ่อ อย่างน้อยก็เท่าไหร่ละ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ก็ไม่ยากนะครับฮัลโหลครับ
ฟังอยู่พี่ปิน
อ๋อครับ อือฮึแต่ประเด็นอย่างที่บอกนะครับ ก็คือมัน เอ่อ อาจจะยังขาดปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามาช่วย แต่ละทีนี้เนื่องจากตลาดเนี่ยเราได้ผ่านการปรับฐานระยะสั้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นการแกว่งตัวของดัชนีตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็น เอ่อ พอมัน มันมี take profit ลงมาแล้ว แต่ตลาดไม่ได้ลงนะครับ แล้วก็มีคำถามที่เราเจอในช่วงหลายวันที่ผ่านมาคือว่าตลาดจะหลุด หนึ่งพันห้าร้อย จุดไหมนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เคยมีตอบนักลงทุนไปเหมือนกันว่า คิดว่าไม่ ไม่หลุดนะครับ เพราะว่าบางคนเขาก็อาจจะไป ไปเชื่อว่าจะหลุดอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถึงบอกว่ามันได้สะท้อนออกมาในดัชนีนะครับ ว่าถ้าตลาดสามารถที่จะยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ ก็หมายความว่าการ take profit แล้วก็ไม่ได้ทำให้ตลาดลง โอกาสในการปรับขึ้นในสเต็ปต่อไปมีนะครับ วันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างให้เห็น แต่ก็ถามว่าความผันผวนจะมีตามมาอีกไหมก็มีได้นะครับ ไม่ ไม่ได้หมายความว่าการปรับขึ้นวันนี้แล้วเราจะไม่เห็น เอ่อ การแกว่งตัวอีกเลยในวันสองวันข้างหน้านะครับ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยเหมือนกันว่า
ค่ะ
จะมีปัจจัยอะไรที่เข้ามาในตลาดโน้มเอียงไปในทางบวกทางลบ ถ้าวันไหนโน้มเป็นทางบวกก็ ก็ปรับขึ้นต่อได้อีก แต่ว่าถ้าถามว่ามีปัจจัยลบเข้ามาเนี่ยจะกระเทือนไหมก็กระเทือนเหมือนกัน เพราะคงต้องบอกว่าช่วงสั้นเนี่ยมัน มันยังเป็น เอ่อ ไปตามปัจจัยต่างประเทศที่อาจจะยังมีอิทธิพลต่อตลาดหุ้นโดยรวมๆอยู่
ค่ะคุณปิ่นเท่าที่ดูในกระดานตอนนี้หนึ่งในยี่สิบอันดับที่เกิดขึ้นนะคะสดๆร้อนๆนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ขึ้นหุ้นชอกันช่างลงนะคะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ ซี พี เอฟ ลงเคแบงก์
ครับ
ลง
ครับ
พี่ปิ่นมองว่าไงสามตัวนี้คะ
จริงๆแล้วธีมของวันนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
หุ้นในกลุ่มที่เป็น เอ่ ผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยมาแล้วก็มาอย่าง ไอ ที ดี เป็นลำดับหนึ่งเนี่ยมันมีเหตุผลสนับสนุนนะครับเพราะว่าวันนี้เองครม.มีการเห็นชอบให้
อืม ค่ะ
ไอ ที ดี ชนะประมูลโครงการรถไฟฟ้าสีม่วงสัญญาที่หกนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คงต้องบอกว่าเป็น sentiment เอ่อที่ดีต่อราคาหุ้น ไอ ที ดี นะครับมูลค่าโครงการอันนี้ก็ สามจุดห้าแปด พันล้านนะครับซึ่ง
สามหมื่นกว่าล้านฮะ
อ่าฮะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็เลยส่งผลดีต่อตัว ไอ ที ดี
แต่ชอไม่ดีเลยเหรอคะ
ไม่ไม่ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าในแง่ของผู้รับเหมาเนี่ยพูดง่ายเขาเป็นคู่แข่งกัน
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่มีการประกาศผลเอ่อผลการประมูลว่าใครชนะก็หมายความว่าคู่แข่งก็ไม่ชนะ <laughs> นะครับนั่นหมายความว่าราคาหุ้นคนที่เป็นคู่แข่งก็อาจจะอ่อนตัวลงในช่วงสั้น
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ
แต่คู่แข่งนี้น่าจะยังไงถ้าแดงๆนี่ควรจะเข้าซื้อ
แต่ก็ถามว่าสตอรี่ในเชิงของการประมูลงานเนี่ยในปีห้าหกเรามองไงเราคิดว่ายังยังมีอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ธีมของเอ่อผู้รับเหมาหรือว่างานทางด้านก่อสร้างเนี่ยเราเชื่อว่าปีห้าหกยังน่าจะมีเข้ามาเป็นระยะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอ่อพวกโครงการขนาดใหญ่ของ รัฐบาลที่กำลังจะเกิดขึ้นผ่านเอ่อโครงการพวกเอ่อลงทุนทางด้านโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคอะไรทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
นะครับจะยังคงมีอยู่ในช่วงหนึ่งปีข้างหน้านี้ นะครับเพราะนั้น
แล้วซี พี เอฟ ที่แดงล่ะคะ
ซี พี เอฟ ก็คงต้องบอกว่าช่วงสั้นก็ยังคงอาจจะมีมีเรื่อง ประเด็นบางอย่างที่เข้ามารบกวนราคาหุ้นอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ประเด็นก็คืออย่างเรื่องโรคกุ้งที่เรียกว่าโรค อี เอ็ม เอส
อ๋อ
นะครับ ที่ลูก
งั้นซี พี เอฟ ไม่ควรซื้อตอนนี้ใช่ไหมคะ
เอ่อจริงๆเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าจะมองเหตุเหตุการณ์หรือสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงก็คือว่าถ้าใครสามารถที่จะมองเลยเลยไปว่าผลจากเรื่องการแก้ไขปัญหาโรคกุ้งสำเร็จไม่สำเร็จถ้าสำเร็จเนี่ย
ค่ะ
อนาคตก็จะเป็นผลบวกต่อ เอ่อ ซี พี เอฟ เลยทีเดียว
ค่ะ
แต่ว่าพอดีช่วงสั้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงของการแก้ปัญหาอยู่นะครับตรงนี้ก็อาจจะทำให้ราคาหุ้นยังแกว่งตัวได้อยู่ นะครับแต่ถ้าใครมองข้ามช็อต
อืม
<laughs> ไปเลยคิดว่าสำเร็จในอนาคต ก็ตรงนี้น่าจะเป็นจังหวะซื้อได้
ตอนที่มันร้ายๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หลายๆเนี่ยแหละครับ
อืม
ครับ
แล้วคุณปินแนะนำซื้อหุ้นตัวไหนสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ
สัปดาห์นี้จริงๆอย่างอย่างวันนี้นะครับหรือว่าจริงๆต่อเนื่องไปในสัปดาห์นี้เราคิดว่าตัว AAV น่าสนใจ
เพราะอะไรคะ
เอ่อเนื่องจากธุรกิจสายการบินเนี่ยนะครับในปีนี้น่าจะเป็นภาพเชิงบวกนะครับตามปริมาณของผู้โดยสารที่เพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอ่อเรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศไทยผมว่านี้เป็นปีที่ดูค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ
ราคาควรซื้อที่เท่าไหร่คะ
อ๋อราคาที่เราแนะนำเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเอ่อ บริเวณที่ ถ้าเป็นไปได้แถว เอ่อ ต่ำกว่าเจ็ดบาทเล็กน้อยก็น่าซื้อแล้ว
ตอนนี้เจ็ดบาทเอง
ใช่ครับ
ไม่เอาตอนนี้เลยเหรอ
ตอนนี้แต่ว่าถ้าใครมองยาวนิดหนึ่งตรงนี้ก็คิดว่าไม่เลว
ยาวนี่ต้องเท่าไหร่คะพี่ปิน
ยาวหมายถึงว่าแบบซื้อแล้วถือรอในเชิงเอ่อผลประกอบการ หนึ่งไตรมาสข้างหน้าอะไรได้เนี่ยนะครับผมก็คิดว่า
รา ราคาพี่ปินให้เท่าไหร่ตัวนี้
อ๋อ เจ็ดบาทแปดสิบ ครับ
อุ้ย upside แค่แปดสิบตังค์เอง
โอ้ก็ ก็ไม่น้อยนะ <laughs> สิบ
ไม่เอาสิบบาทเหรอพี่ปิน
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะไม่เรายังไม่กล้าประมาณการถึงขนาดนั้นนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
อ๋อก็มองจากพื้นฐานตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าแบบจอง ตั๋วเครื่องบินเครื่องบินล้นทั้งปียาวก็
โอ้อันนี้ไม่น่ากังวลอยู่แล้วสำหรับปีนี้แล้วเขาก็จะมี
อืม เพราะเป็นปีการท่องเที่ยวไทย
ใช่แล้วเขาจะมีเพิ่มสายการบินของเขาเองในตัว เออแอร์เอเชียนะครับ
อืม
สามสายสี่สาย
อ๋อ
นะครับในไปประเทศจีนอะไรพวกเนี้ย
แล้วพี่ พี่ปินแนะนำเมื่อไหร่ตัว เอ เอ วี อ่ะ
อ๋อจริงๆเพิ่งแนะนำเมื่อเช้านี้เอง
อ๋อไม่น่าขึ้นเหรอ
นะครับ <laughs> ครับ
อืมอืม
รู้สึกว่าก็ก็ขึ้นดีนะครับแต่จริงๆตัวนี้มันไม่ได้เพียงแค่เก็งกำไรระยะสั้นอย่างเดียว
ค่ะ
ต่อข้างจะหนุนในภาพยาวกว่านี้ได้
อ๋อ
นะครับ
ค่ะแนะนำสายการบินเดียวเหรอคะ
เอ่อจริงๆการบินไทยก็ก็คงเป็นในทิศทางเดียวกันแหละแต่ว่า
อ๋อ
ข้อที่มีกังวลอยู่นิดนึงก็คงจะเป็นเรื่องพวกค่าเงินอะไรเหล่านี้
อืมอืมอืม
นะครับ เนื่องจากว่าสายเออเรื่องของการบินไทยเนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ใหญ่กว่า นะครับเพราะนั้นมันจะมีพวก
ค่ะ
exposure อะไรเรื่องของพวกเงินต่างประเทศ น่าจะมีสูงกว่า
เอ้าสายการบินแอร์เอเชียนี่ใช้เงินบาทอย่างเดียวเหรอคะ
อ๋อไม่ก็คงต้องบอกว่าไม่ไม่ใช่บาทอย่างเดียวเนื่องจากเขาเขาเป็นสายการบินที่มีขนาดที่เล็กกว่านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของผลกระทบค่าเงินอาจจะ
ค่ะ อืม
ไม่ไม่รุนแรงเท่าในกรณีที่แบบว่า
อ๋อ
บาทแข็ง
บาทแข็งนี่คนมาบินมาเที่ยวไทยน้อยเหรอคะ
อะไร เอ่อ ไม่คงไม่ใช่น้อยหรอกแต่ประเด็นคือมันเป็นปัญหาในทางบัญชีเวลาแปลงค่าเงิน
ค่ะค่ะ
คือเขารับรายได้สมมติเป็นต่างเงินตราต่างประเทศแต่พอมาอยู่ในรูปงบการเงินของไทยเนี่ยมันก็ต้องเป็นบาท
ดอลลาร์ อืมค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอบาทแข็งอาจจะดูเหมือนว่า รายได้มันจะลดลงกว่าที่ควรจะเป็น
ลดลงฮะ อืม
ครับ
อ๋อแต่ เอ วี วี นี้ยืนเรื่อยๆอ๋อ
ครับ ผมผมคิดว่าค่อนข้างดูดีนะ
ค่ะค่ะ
เนื่องจากเขามีแนวโน้มการเติบโตเชิงรุกด้วย
ค่ะ
ครับ
อ๋อ แหมได้หุ้นตัวเด็ดๆซะหน่อยนะ เอ เอ วี อ่ะ
ครับ
อืมเจ็ดบาทแปดเท่านั้นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ก็โอกาสเพิ่มราคาเป้าหมายก็มีนะขึ้นอยู่กับว่าสตอรี่ที่
ค่ะ
ในส่วนที่เหลือปีนี้เขายังจะมีอะไรออกมาอีกหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราเรายังไม่ทราบกันจริงๆนะครับครับ
ค่ะ อ๋อตามพื้นฐานที่คุณปินเห็น
แต่ด้วยพื้นฐานณขณะนี้นะครับ
จะจะ อืมอืมถ้ามีข้อมูลใหม่อย่างเช่นเพิ่มเอ่อเส้นทางการบินใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืม
ครับ
ตัวนี้รวมรวมเส้นทางที่พี่ปินพูดถึงหลายสิบเส้นทางหรือยังคะ
อ๋อยังยังไม่ได้รวมขนาดนั้น
อันนี้รวมมันเก่าอย่างเดียวใช่
อันนี้ของเก่าของที่เห็น
ของเก่าปีไหนฮะ
ของก็คือมาถึงเมื่อปีปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าปีห้าหก จะเพิ่มอีกสมมติสามเส้นทางสี่เส้นทางแล้วเรารวมในประมาณการยังคงยังไม่ได้รวม
อ๋อทำไมไม่รวมให้หมดเลยล่ะคะ
นะครับ โอ้ต้องขอประเมินก่อนนะครับว่าเออแต่ละเส้นทางเนี่ยเออโอกาสในการเติบโตขนาดไหน พอดีตอนนี้เรายังไม่ได้
อ๋อ
ข้อมูลที่ชัดเจนมากนัก
อ๋อแต่ก็แนะนำให้ซื้อเมื่อเช้า
ใช่ครับ ครับ
<laughs> ค่ะค่ะก็เป็นหุ้นสายการบินนะคะตอนนี้อาเซียนก็เฮฮาปาร์ตี้กันมากๆนะคะ
ครับ โอ้ค่อนข้างดีนะ
ค่ะ
ในภาพเอเชียครับ
สิ่ง สิ่งที่ต้องระมัดระวังการลงทุนในช่วง เซ็ตยืนในระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
จุดตรงเนี้ยมีอะไรที่ต้องระมัดระวังไหมแล้วกลยุทธ์การลงทุนพอร์ตเป็นยังไงคะ
สิ่งที่ สิ่งที่ให้ระมัดระวังเนี่ยก็คงเป็นประเด็นเรื่องของการขายทำกำไรระยะสั้น
ค่ะ
เป็นหลักนั่นแหละนะครับเพราะว่าเอ่อประเด็นคือว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยถือว่าแข็งแรงมากนะครับด้วยความแข็งแรงตรงนี้เนี่ยคือพูดง่ายว่านักลงทุนแต่ละกลุ่มเนี่ยถ้าเขามาซื้ออย่างต่อเนื่องเนี่ยขายตรงไหนก็กำไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นของการ take profit เนี่ยมันยังอาจจะเข้ามารบกวนตลาดได้อยู่ นะครับเพราะว่าดัชนีเราทำสถิติสูงสุดใหม่ให้เห็นตลอดวันนี้ก็สูงสุดใหม่อีกแล้ว
แต่ปิดปิดไม่สุดนะ
อ่าปิดไม่สุดแต่ว่าในระหว่างวันก็สูงสุด
สูงสุดค่ะค่ะ
ทีนี้ไอ้การที่ทำสถิติสูงสุดใหม่เนี่ย มันก็เลยมีความเสี่ยงต่อการขายทำกำไร
อ๋อค่ะ
ระยะสั้นเป็นเรื่องธรรมดาเลย
ขายก่อนมารับข้างล่าง
ใช่ครับ
อืมอืม
เพราะว่าเราก็จะเห็นการเหวี่ยงของดัชนีมันมันก็เกิดขึ้นเป็นระยะเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
อืมอืม
แต่ทีนี้ถ้าถามว่าเอ่อแนวโน้มมองไงระยะไกลกว่านี้เราก็ยังมองภาพในเชิงบวกยังเชื่อว่าดัชนีปีห้าหกเนี้ย ยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบระดับใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดนะครับ
อ๋อพี่ปิ่นยังให้ราคาเซ็ตไทยที่พันเจ็ดร้อยปีนี้นะคะ
แถวๆนั้นใกล้ๆนะครับอืม
อ๋อ อืม
ครับ
ได้ได้ค่ะพี่ปิ่น
ครับ
ก็ติดตามกันไป AAV นะคะเจ็ดบาทแปดสิบเดี๋ยวก็อาจจะมาแวบพรุ่งนี้เลยจบข่าว
ครับ <laughs> ครับ ก็ลองดูกันต่อไป
นานๆจะเจอหุ้นแปลกๆจากพี่ปรินสักทีหนึ่งนะ
อ่าครับ <laughs> ครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นข้อมูล